สวัสดีครับผม ครับกะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ บักเขียบหนังนะครับ พันธุ์ปากช่องนะครับ พี่น้อง อันนี้จะเป็นต้นเก่าจากปีที่แล้วนะครับ ผมก็มาแต่งกิ่งนะครับเนาะจากต้นของเขาต้นเก่าที่เฒ่าแล้วนะครับเขาก็มาแต่งสาวให้นะครับ ตอนนี้ออกหน่วยแล้วครับนี่ ออก ผลแล้วนะครับนี่ อันนี้คือบ่ได้ฉีดยานะครับบ่ได้ฉีดยาปลูกธรรมชาตินะครับ พี่น้อง ถ้าเขาเอาไว้บ่หลายหน่วยนะครับ หน่วยของเขาก็จะหน่วยใหญ่ นะครับพี่น้อง หน่วยข้างล่าง นะครับ อันนี้เป็นต้นเก่าแล้วมาแต่งสาวครับพี่น้อง เป็นน้อยหน่า ต้นเก่ามาทำสาวนะครับ นี่ครับพี่น้อง ต้นนี้บ่ทันออกหน่วยนะครับ ต้นงามอยู่แต่บ่ทันออกหน่วยครับ แต่งสาวให้เขาใหม่นะครับ เวลาต้นมันเฒ่ามันจะสูงนะครับพี่น้องเขาก็มาตัดแต่งกิ่ง กิ่งของเขาก็จะออกมาใหม่นะครับก็กลายเป็นกิ่งสาว นะครับ กิ่งสาว ก็พี่น้อง ปลูกบักเขียบ ถ้ามันต้นแก่ต้นเฒ่าก็ตัดแต่งใหม่ก็จะได้แบบของผมนี่แหละครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ